บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning Good morning ไหน น้องกระจังอยู่ไหนนะ เอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ นี่อะไร <laughs> ใครจะตื่นมาแล้วสวยเลยอย่างกระจัง ไม่มีอะ อะไรแปะอยู่ตรงนั้น แปะอยู่ที่ โอ้ยแม่ก็ง่วง ดูสภาพผมนางนะ ถ้านางไม่หวีผมอะ ใครจะตื่นมาแล้วสวยอย่างนี้เลย ทุกคนคิดดู <laughs> ไม่มีนะ ตื่นมาก็หน้านี้เลยค่ะ อย่างเงี้ยนะ นางดู อันนี้คือมาปลุกก่อนเวลาทุกคน ปลุกก่อนเวลา <laughs> หน้าตรงนั้นน่ะ แต่ตรงแขนน่ะอะไรติดอยู่ไม่รู้ อีกฝั่งหนึ่งหันขึ้นไปอีก ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้ว ฝั่งนี้ถูกแล้ว ยกขึ้น นั่นแหละ ยกขึ้นข้างหลังไปอีก นั่น อะไรอ่ะ สีเหรอ เฮ้ย <laughs> เล่นอะไรมา เมื่อคืนเล่นอะไรไม่รู้ อ๋อไม่รู้ ไม่ได้เล่น เดี๋ยวให้เขาไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน โอเค แปลงร่างเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ แปลงร่างเรียบร้อย พร้อมไปโรงเรียนไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค ถ้ายังไงเรา
ไปโรงเรียนกันเลย
ไปกันแล้ว ไม่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เช้า นี่ยังไม่7 โมงเลยนะคะ นี่นะคะ เราต้องทำเอกสารเนาะ ทุกคนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เอกสาร ต้องมาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ เนาะ ทุกคนได้หรือ เกือบไปแล้วไม่ล่ะน้องก็จังอ่ะจริงนะไม่นั่งอ่ะ โอเค เราต้องมาทำเอกสารเนาะ ก็คือรัฐบาลอ่ะเขาให้เงินใช่ไหมคะ 400 บาทเนาะ กระจัง ก็คือซื้อชุด น้องกระจังซื้ออะไรไปคะ 400 บาท เหลือจะเชื่อ ซื้ออะไรคะเนี่ย 400 บาทซื้อรองเท้ากับถุงเท้านะ ได้แค่อย่างเดียวนี่แหละ ชุดอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ <laughs> จะให้เราเรียนฟรี แล้วก็ค่ารถฟรีจริงๆเนาะ เราก็หวังใจแบบนั้นมากๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเราก็เอาบัตรประชาชน เอาใบเสร็จอะไรไปให้คุณครูค่ะ นี่เตรียมอยู่ข้างหลังนู้นเนาะ ทุกคนก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วซื้ออะไรไปบ้างนะคะ เป็นทางเข้าโรงเรียนนะคะ ยังไม่ถึงโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวน้องก็จังต้องกินข้าวที่โรงเรียนเนาะ ตอนเช้ามีอะไรกินบ้างคะ เมื่อเช้ากินอะไรคะ
เช้า กิน ลืม
ลืมกินลืม มีด้วยเหรอคะ เขาจัดให้กินลืมด้วยเหรอคะ และกลางวันล่ะ กลางวันน่ะ
กลางวันกิน
กินอะไรคะ ลืมอีกค่ะ กินลืมอีกค่ะ โอเคเนาะ กินลืมค่ะ โอเค พ่อเสร็จแล้ว ไป นี่ค่ะ มีอะไรขายตอนเช้าด้วยค่ะ กระจัง ของเล่นใช่ไหม <laughs> คือเราดักกันมาตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยค่ะทุกคน คือไม่รอดแน่ โอ้ กระเป๋านักเรียนนะคะลูก กระเป๋านักเรียน ไปเอากระเป๋าด้วย พ่อให้ตังค์ไปโรงเรียนนะคะ ให้แล้ว โอเค อันนั้นกี่บาทคะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ เนี่ยเหรอคะ10 บาท
ใช่ค่ะ 10 บาท
ระบาย
ระบายสี
ระบาย เอาไหมคะ ลองดูก่อนค่ะไม่เอาก็ไม่เป็นไรค่ะลูก
เอาไหมคะ ดูก่อนที่มีรูปไหนที่หนูชอบไหม
ดูก่อน อ่า
เอาแล้ว โดนดักหนึ่ง โดนดักหน้าโรงเรียนแล้วหนึ่ง เฮ้ย ชิบ รูปแรกน่ารักสุด ว้ายช้างน้อย ว้ายช้างน้อย ไดโนเสาร์ น่ารักอ่ะ เขาจะแค่เอาไม้ไปขีดๆนะทุกคน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดนไปแล้วหนึ่ง <laughs> โดนตกไปแล้วหนึ่ง 10 บาทไทย เอาไปเอากระเป๋าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ จะได้ดูแบบดูดีหน่อย <laughs> ปกติหวัดดีไหม ก็ไม่ โอ้ยโดนหัวแล้วหนึ่ง อันนี้พ่อต้องใส่ข้างหลังให้ลูกก่อน เปิดกระเป๋าลูก
กัจจัง
มา นี่เสียบเข้าไปเลยค่ะ อันนี้กระเป๋านักเรียนของนางนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างในคลิปถัดไปเนาะ เดี๋ยวปล่อยเขาไปโรงเรียนแล้วนะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไป ไปแล้วค่ะ เข้าโรงเรียนไปแล้ว